สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับนี่ก็ นี่ก็เป็น อ่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับครั้งแรกในชีวิตในที่ได้มีโอกาสได้มาดูครับมาดู เป็นฟาร์ม โอ้ย โอ้รถไฟรถไฟฟาร์มจระเข้ครับอ่าบ่อบ่อที่ บึงบอระเพ็ดนะครับบึงบอระเพ็ด นี่ครับนี่ก็ลักษณะครับ ตัวนี้เขาจะขึ้นมาอาบแดดครับขึ้นมาอาบแดด นี่ก็เป็นลักษณะของของการอาจจะเป็นธรรมชาติการวางไข่นะครับนี่วางไข่อ่าหญ้าครับมึงเด้อหญ้าที่เขาเขาจะกัดกัดกัดมาแล้วก็มารวมรวมไว้ตัวแม่เขาก็จะเฝ้าครับเฝ้า เฝ้าไว้แล้วก็จะการเฝ้าเฝ้าในบริเวณที่อ่าจะมีเป็นพงหญ้าครับนี่นี่เป็นหญ้าที่ แห้งๆครับนี่นี่ครับนี่นี่นี่ แห้งๆ นี่ครับนี่เป็นแห้งๆครับเบิ้งเบิ้งใกล้ๆครับนะนี่เบิ้งใกล้ๆตัวแม่เขาก็อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างนี่ครับนี่ลักษณะที่ครับนี่นี่นี่อีกหลุมหนึ่งครับนี่หลุมหนึ่ง อาจจะมีไข่ นี่ครับนี่นี่ พี่ครับพี่พี่นี่ลักษณะตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับเด้อ เป็นนี่ครับการก็เอา อ่าอาจจะมีว่างไข่ครับเป็นการว่างไข่ ธรรมชาติของเขาครับ ปีอีกปีอีกครั้งหนึ่งครับนั่นนั่นอีกหลังหนึ่งครับ ปูนูนปูนเห็นเป็นไผ่ปูนนนครับไผ่ น้ำจวดๆครับจวดๆเลย นี่ครับนี่ครับที่นี่ก็มาดูตรงที่อ่า ที่เขาจะรวมตัวกันนะครับส่วนมากเขาจะอยู่ที่ คอย อ่า อาหารกับอาหารจากนักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยว นี่ครับนี่ ตัวนี้ก็จะ ชุดที่จะขึ้นมา
ตัวนี้อ้าปากรอ
เดี๋ยวใส่ละ
แต่ว่า ตัวนี้ปิงตัวใหญ่
โอ้ปิงปิงก้อหลังหมดครับปิงก้อ ก็ คุณครับนี่นี่นี่กับปิงก้อกันกันนี่ นี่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 เนาะครับเนาะเห็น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 เนาะครับเนาะปลายมือผมนี่ปิงปิงเกาะทุกตัวเลยนะทุกตัว นี่ก็เขาอาจอาจจะมีโค้ดของเขานะจะมีอ่ามีโค้ดของเขาอยู่อยู่อยู่ที่หางนะครับนี่นี่นี่โค้ดของเขาอยู่ที่หางนี่ครับนี่อ่าเนี่ยลักษณะของ อ่าปิงครับปิงปิง ปีครับปีปีพอพอเราอยู่ตรงนี้เขาก็ว่ายว่ายน้ำตามมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ได้ให้อาหารหมดไปครับเบิดไปแล้วเบิดไปสองถาดแล้วครับเบิดไปสองถาดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ ไก่ไก่เอาไก่เอาอีกเอาอีกสักถาดไหม พอเราบ่เบิดละ อ่าผมก็ ลงไปหลายถาดแล้วครับไปหลายถาดแล้ว เดี๋ยวเด้อครับเด้อพี่เด้อทั้งพี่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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าร่มครับเข้าร่มบัดนี้ครับเด้อเดี๋ยวเข้าร่มกับเข้าห่มครับเข้าห่มก่อนตอนนี้ พี่ครับพี่พี่พี่ นี่เขาจะ สังเกตว่าเราอยู่ตรงไหนจุดไหนเขาก็จะตามไปครับเขาก็จะตามไปเพื่อเขาจะกินเป็น เป็นอาหารครับอาหารที่ทาง ทางที่นี่เขาเจ้าหน้าที่เขาจัดจัดสรรไว้ครับจัดสรรไว้ โอ้คนลุกยำๆเลยครับคนลุกยำๆเลย โอ้ตัว ตัวนี้ใหญ่เนาะเนาะ ใหญ่ปะนะ
ค่ะ นอนอ้าปาก
อ้าวกดกดกดรีโมทด้วยล่ะ ตัวนั้นน่ะอยู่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 ท่าเดียวนานแล้วครับตัวนี้ นี่ครับนี่เบิ้งไกล
ตัวนี้ต้นใหญ่เลย
นี่นี่อู้ย ปุ๋ยได้โทรมาหน่อยเนาะปุ๋ยปุ๋ยโทรมาเอาปิดปิดก่อนเด้อนี่ อืม นี่นี่ ตอนนี้ ช่วงเออผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ ตอนที่ให้อาหารครับเนาะแต่ตอนนั้นเขาจะมาเต็มครับตอนนี้หมด พูดครับ
ถ่ายแล้ว
อันนี้เป็นวิดีโอ โอ้พูดนะ
ลงน้ำแล้วร้อน
ป้าป้ามีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย ประมาณสองร้อยป่ะโอ้ประมาณประมาณสองร้อยตัวครับสองร้อยตัวว้ายบนนะครับนี่นี่เขาก็รอรอที่จะกินอาหารที่เราป้อนครับเราโยนให้โยนให้คุณครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆแล้ว
ไป
ก็เป็นธรรมชาติครับจุดนี้ตรงจุดที่เขาจะ นั่นนั่นนั่น
นอนรู้นอนใช่ เหมือนเป็นอะไรเลย
เหมือนเหมือนมันเหมือนเขาจะไม่ไม่ค่อยดีนะป้าตัวหนึ่งอยู่ที่ใต้ใต้สะพาน
เขาจะวางไข่ เหรอ ป้าบอกเขาวางไข่
อืม
เขานิ่งเขาเฉยอ่ะ
อ่าแล้ว แต่เขาก็ อยู่นิ่งๆอ่ะนิ่งนานเลยครับเนี่ยพอดีมาแล้วครับมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ พอพอเรามาอยู่จุดตรงนี้ครับเขาก็จะมารอครับมารอก็มีประมาณสองร้อยตัวครับสองร้อยตัว ว้าเห็นเราคนลุกน้ำยำเลยนี่ตัวนี้จะใหญ่ครับใหญ่ประมาณสามสี่เมตรได้ครับ คุณครับนี่นี่เขาก็จะรอครับรออ่าปากรอ นี่ครับนี่เดี๋ยวอีกสักพักหน่อยดูดูก่อน แล้วแล้วแล้ววันหนึ่งคนยังคนมาเยอะพันคนมาเที่ยวเยอะไหมป้า อ๋อมาเรื่อยๆกันนะมามาเรื่อยๆ คุณนะครับคุณนะครับคุณนะ แค่แค่ครับมีตั้งแค่หน่อยแค่ใหญ่ครับ ก็ ปุ่นครับปุ่นอันนี้จากพื้นตรงนี้ขึ้นมาประมาณสักสามเมตรกว่านะครับสามเมตรกว่า อาจจะ อาจจะอยู่ในโซนที่ปลอดภัยครับบางที บางบางที่ครับเด้อบางทีเราอาจจะดูในสารคดีครับเนาะเขาจะ กระโดดขึ้นมาเพื่อที่จะนั่นสองสามเมตรเนี่ยมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นโอ้ ผมก็บ่แน่ใจครับเด้อผมก็บ่แน่ใจเห็นเขาว่ามันโดดได้สูงโดดได้สูง เอาบ่มีให้เจ้ากินเลยเนี่ยเบิดแล้วเบิดแล้ว แต่ตรงนี้ก็แข็งแรงครับแข็งแข็งแรงอันอันอันนี้กี่ปีแล้วไก่เท่าที่ไก่จำได้อะเนี่ยราวเนี่ยเหล็กกั้นเนี่ย
นานแล้วนะ
ตั้งแต่ อ่าสมัยเจไก่เป็นสาวครับแต่ตอนนี้เฒ่าแล้วครับ <laughs> สี่สี่สิบกว่าแล้วครับเนี่ยอาจจะ อาจหรืออาจจะเกินใช่ไหม ฮะ อ่า นะครับนะครับโอ้เห็นเราก็คือว่าธรรมชาติครับเนาะธรรมชาติของเขา ก็ คนที่เขาก็คุณคุณกำลังขึ้นอย่างน้ำครับกำลังขึ้นขึ้นขึ้นอย่างน้ำ คุณครับขึ้นไปแล้วครับนี่ ขึ้นไปแล้วครับนี่โอ้ท้องเต็มท้อง อันอ่างลางเลยครับอิ่มครับอิ่มอิ่ม อิ่มครับอิ่มแน่ครับนี่คุณนะ ตอนนี้เขาก็จะ ขึ้นไปทั้งเทิงครับขึ้นไปทั้งเทิงในรูปแบบของ โอ้นี่ก็ครั้งแรกนะครับเด้อครั้งแรกที่มาครับมาที่ที่นี่ครับ บึงบอระเพ็ดนะครับบึงบอระเพ็ด แล้วก็ยังมีโซนครับโซนอีกทางเรือครับทางนู้นครับทางเข้าจะมีโซนที่ล่องแพล่องเรือครับเป็นการเหมาลำ ก็ นี่นี่มาแล้วครับมาแล้ว สองร้อยตัวครับเด้อ นี่นี่อ่าตอนนี้ก็จะไปปุ่นครับตัวตัวใหญ่ครับใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ปุ่นกำลังมาครับ
เคยมาสมัยกันนะเนี่ย
เอาละครับท่านนี้ปุ่นนะครับท่านนี้ ท่านนี้ก็คลิปนี้ก็คือว่า บ่ได้อัดเฟืองครับเด้อบ่ได้อัดเฟืองก็นำเสนอในเรื่องแบบของเอ่อมาให้อาหารครับแต่ว่าช่วงที่ให้อาหารบ่ได้ถ่ายครับเด้อบ่ได้ถ่าย ก็เป็นการให้อาหารเสร็จแล้วก็ได้ย่างเบิ่งครับย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งครับนี่นี่ไปเบิ่งพุ่น ก็มีประมาณสองร้อยตัวครับป้าบอกว่ามีประมาณสอง สองร้อยตัว โอ้พุ่นน่ะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับครับ เป็นต่อไปก็จะเป็นรายการอัดเฟืองครับเด้อช่วง สิ้นเดือนครับสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ครับก็เริ่มอัดที่ปักธงชัยนะครับ